มาค่ะทุกคนเรามาดูกันนะว่า วันนี้สั่งเค้กมาให้กับ พี่พี่ป.3นะคะ Happy Birthday พี่พี่ป.3นะ มาไหนขอดูสี นี่จะเป็นยังไงนะข้างใน ถ้าจะยาก <laughs> ถ้าจะยาก ถ้าจะยากนะตรงนี้แล้วกันนะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยดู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  มันจะโดน QR code ไหม
ดูแน่นอน
อุ้ยโดนแน่นอนเลยเหรอ เสียใจที่สุดเลย เสียใจที่สุดเลยค่ะ เอาไม่เป็นไรได้แล้ว อุ้ยข้างในเป็นยังไง อุ้ยข้างในเป็นยังไงก่อน
เอาดูหน่อยอะอยากเห็นหน้า
อุ้ยก็ยังไม่เห็นนะคะทุกคนยังไม่เห็นนะคะ
หลายชั้นมาก
ยังไม่เห็นนะคะทุกคนไหนนะไหนนะไหนนะ
ฮัลโหล
ว้าวสำหรับพี่ๆป.3นะคะ ขอ teacher กินด้วยหน่อยนะ
ข้างใน ได้ ไม่เชื่อได้กินแน่นอน
แกะยังไงเนี่ยอ๋อ ตรงนี้ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ดูสิคะ แอนแอน
ว้าว
ว้า วโอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ มีชื่อสมาชิกทุกคนเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อุ้ย ชื่อฉัน
มีชื่อใครเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผู้ผา
มีชื่อทุกคนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไหนๆขอดูซิขอดูหน่อย
ไม่เห็นอ่ะมีสื่อขาวดำมีผมไหมเจ้า
โอ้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 
ไม่เห็นอ่ะ
มีฟลุกฟรีก
อุ้ย
teacher ธนา
พี่
ชายวีอ่างเปาภูผา
ดิวตี้ดิวตี้
เอิงเอยดิวตี้เออร์ลี่
กี
กีตาร์แล้วก็ปุ๊กกี้ค่ะ บ๊ายบาย